สวัสดีครับผมเป็นแฟนรายการตามติดชีวิตดาวทุกคนนะครับผมกันนภัทรนะครับผมก็เป็น The Star คนที่ 6 ของเมืองไทยครับ ก็ถ้าพูดถึงบ้าน The Star ก็เป็นบ้านที่ต้องบอกว่าให้หลายๆสิ่งหลายอย่างกับผมนะครับผมตั้งแต่วันแรกที่เข้าบ้าน The Star ได้รู้จักกับ เพื่อนๆในบ้าน The Star แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตต่างๆ มากขึ้น กับการที่เราได้เรียนร้องเพลง หรือว่าการเรียนการแสดงต่างๆ หรือแม้กระทั่งได้เพื่อนๆใหม่ๆเพิ่มขึ้นจากในบ้านหลังนี้นะครับผมแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่า บ้าน The Star นั้นเป็นบ้านที่อบอุ่นมากแค่ไหนนะครับผมให้ความอบอุ่นให้ความรักให้ความ สิ่งต่างๆที่มันเป็นการสั่งสอนเราตั้งแต่ในบ้านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ประพฤติปฏิบัติตัว หรือว่าแนวคิดต่างๆ ที่ทำให้เราได้ออกมาจากบ้าน แล้วก็ได้เรียนรู้มันแล้วก็ทำให้เราได้ใช้กับงานต่างๆของเราด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีครับ กันครับ
สำหรับวินาทีที่ประกาศผลว่าได้เป็น The Star คนที่ 6 ของเมืองไทยนะฮะก็รู้สึก ดีใจมากครับดีใจมากแล้วก็ เหมือนความฝันที่เราฝันไปหรือเปล่าว่าเอ้ย มันคือชื่อเราเหรอมันคือ วินาทีที่ยิ่งใหญ่มากครับแล้วก็รู้สึกมันความกดดันต่างๆมันหายไปหมดเลยแล้วก็เป็นความภูมิใจความรู้สึกดีใจที่อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเราทำได้แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นความรู้สึกที่เรา ได้ไปกอดคุณพ่อคุณแม่ครั้งแรกในรอบ 3 เดือนที่เราไม่ได้เจอไม่ได้กอดท่านแบบว่าใกล้ชิดท่านเลยนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับรายการ The Star ที่ทำให้ กันนภัทรมีวันนั้นเกิดขึ้นครับ นอกจาก พูดถึงเรื่องราวผลงานต่างๆที่ผ่านมาของผมนะฮะตั้งแต่ ออกจากบ้าน The Star มาก็จะมีผลงานแรกคืออัลบั้มครับผมกับอัลบั้มกันเองครับก็จะมีเพลงที่แบบว่า เป็นที่รู้จักของแฟนหลายๆคนมากๆเลยกับเพลงระยะทำใจซิงเกิลแรกของผมในชีวิตนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ติดชาร์ตอันดับหนึ่งทั่วประเทศอยู่หลายสัปดาห์เหมือนกันเนี่ยมีหลังจากผลงานอัลบั้มแรกแล้วก็จะมีผลงานละครครับเรื่องแรกในชีวิตกับละครเรื่องเรือนแพนะฮะรับบทเป็นรินในเรื่องก็รู้สึกดีใจมากๆกับผลงานละครเรื่องแรกเพราะว่า ไม่เคยคิดเลยครับว่าจะมีโอกาสได้เล่นละครกับเขานะครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เป็นหนึ่งในพระเอกด้วย3คนนะฮะก็รู้สึกดีใจก็ขอบคุณกับโอกาสเหล่านี้ด้วยทำให้ผมรู้สึกว่าการแสดง มันยากง่ายแค่ไหนแล้วก็เริ่มรักเริ่มชอบกับการแสดงละครแล้วนะครับผมหลังจากผลงานอัลบั้มผลงาน ละครเรื่องแรกไปแล้วก็จะมีผลงานละครเวทีครับกับละครเวทีเรื่องแรกเหมือนกันกับสี่แผ่นดิน The Musical นะครับ
ลอยส่งแสงแห่งความสดใส ใคร เจียระไนสร้างมาบนโลกนี้
ผมก็เป็นผลงานละครเวทีที่ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆกับบทคุณเปรมที่ได้รับมานะครับผมทำให้แฟนๆได้ รู้จักกับบทคุณเปรมจากกันนภัทรอีกหลายๆคนเลยที่แบบว่าได้มาดูเรื่องนี้แล้วก็รู้จักผมมากขึ้นกับละครเวทีเรื่องนี้นะครับผมขอบคุณ พี่ๆหลายคนด้วยที่เห็นว่าผมเหมาะกับละครเวทีเรื่องนี้นะครับผมทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าการแสดงกับการร้องมันยากแค่ไหนเพราะว่าการเล่นละครเวทีเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุดแล้วครับแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะมี ละครเวทีอีกหนึ่งเรื่องครับกับละครเวทีระดับโลกกับมิสไซง่อนนะฮะ
ทำไม ใครก็ได้ บอกฉันสักหน่อย ให้เข้าใจ
ก็รับบทเป็นคริสครับผมพระเอกในเรื่องยากมากๆครับกับการที่ต้องออดิชั่นด้วยแล้วก็ต้องมีการ improve จากฝรั่งเจ้าของเรื่องจากต่างประเทศด้วยว่าเอ้ยเราผ่านหรือเปล่าแล้วก็หลังจากวันแรกที่รู้ว่าผ่านก็รู้สึกดีใจมากๆกับโอกาสนี้แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆหลายๆคนที่มีความสามารถมากๆอย่างพี่เบนชลาทิศนะฮะพี่คิววงฟลัวนะฮะพี่นิวนะครับนภัสสรนะครับผมแล้วก็นางเอกอย่างพี่แก้มแล้วก็พี่เน็ตด้วยซึ่งบอกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะมีละครทีวีครับเรื่องคู่กรรมนะฮะที่ได้มีโอกาสรับบทเป็น วนัทในเรื่องเป็นอีกหนึ่งบทที่ผมรู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับบทนี้มากๆนะครับผมแล้วก็ ล่าสุดครับผมกับผลงานคอนเสิร์ตต่างๆที่ได้รับมากับโอกาสที่ไม่คิดว่าจะได้รับคอนเสิร์ตนี้ก็คือโอกาสคอนเสิร์ต2ครั้งด้วยกันครับครั้งแรกคือถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตแล้วก็ครั้งที่2กับกันแมนโชว์คอนเสิร์ตซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่ผมรู้สึกว่าดีใจมากที่ได้เป็นเจ้าของคอนเสิร์ตเอง ในคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของเรา
ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนแม้ว่าเธอจะบ่นฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน
พูดถึงแฟนคลับนะครับผมขอบคุณต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ทำให้ผมมีวันนี้ตั้งแต่วันแรกที่ได้ออกมาจากบ้าน The Star ตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มประกวด The Star แล้วก็มี จำนวนแฟนคลับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันทุกวันจนกระทั่งวันนี้ก็ยังเหนียวแน่นอยู่เสมอนะครับผม4 ปีที่ผ่านมานั้น ผมบอกเลยว่า ทุกๆคนทุกๆกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆกับการทำงานของผมทุกๆการสนับสนุนของทุกคนเป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้มีแรงที่จะทำงานต่อๆไปทุกวันแล้วก็รู้ว่าเราทำงานเหล่านี้เพื่อใคร ผมขอบคุณที่ยังอยู่เคียงข้างกันมาตลอด4 ปีที่ผ่านมาครับครับก็ขอฝากถึงคอนเสิร์ตนะครับ 10 Years of Love นะ The Star in Concert ครับผมก็จะมีขึ้นในวันที่ 27 28 29 นะครับมิถุนายนนี้รับรองว่า ทุกๆ part ทุกๆโชว์ทุกๆเพลงทุกๆคนมีความสุขแน่นอนครับผมมาเจอกันได้อย่าลืมนะครับผมมาดูกันเยอะนะครับ
ให้แก่กัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนา